พ่อแม่พี่น้องของสบายสบายสไตล์แจ๋มดนะคะ ตอนนี้สบายสบายสไตล์แจ๋มดจะได้มา ถ่ายทำ คลิปวิดีโอ ที่วัดม่อนจำศีลนะคะ เดี๋ยวจะเป็นเขาจะเป็นเดี๋ยวนี้เป็นโรงเรียนปริยัติธรรม ของกระทรวงศึกษา ม่อนจำศีลนะคะ ถ้ายังเดี๋ยวยังไงสบายสบายสไตล์แจ๋มดจะถ่ายทำ รายละเอียดทั้งหมดในภายในวัดม่อนจำศีลนี้ให้พ่อแม่พี่น้องของสบายสบายสไตล์แจ๋มดได้ดูได้ชมกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวตามดูกันเลยจ้า นี่ค่ะ โรงเรียนปริยัติวัดม่อนจำศีลสำนักเรียนพระอภิธรรม นักธรรมบาลีสามัญ สังกัด กรมศาสนากระทรวงศึกษาธิการ ตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะคะเดี๋ยวสบายสบายสไตล์แจ๋มดจะเข้าถ่ายทำในบริเวณ วัดม่อนจำศีลแห่งนี้ให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้ดูได้ชมกันนะคะ นี่ค่ะ นี่บริเวณที่ทางจะเข้ามา ขึ้นไปบนวัดม่อนจำศีลนะคะ บริเวณโดยรอบๆก่อนจะเป็นอย่างนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ทางขึ้นมานะคะ ที่แจ๋มดได้ถ่ายทำลงไป เบื้องหน้าสูงไกลๆลิบๆนั่นนะคือเป็น ตัวเมือง จังหวัดลำปางนะคะ เพราะว่าวัด ม่อนจำศีลตรงนี้นี่ เขาอยู่ภายในบริเวณใกล้ๆกับตัวเมืองนี่แหละค่ะ เนี่ยนะคะ มองไปลิบๆเลยเห็นเลยนะคะ เอาละค่ะ บริเวณที่สบายๆสไตล์แจ๋มดก็ได้เดินเข้ามายังวัดม่อนจำศีลตรงนี้ก็ จะเห็น วิหารไม้โบราณ ซึ่ง สวยงามแบบโบราณเลยนะคะ วิจิตรงดงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวสบายสบายสไตล์แจ๋มดจะขึ้นไปถ่ายทำข้างบนให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นภายใน โบราณสถาน เก่าแก่ วิหารไม้โบราณหลังนี้นะคะ ของวัดม่อนจำศีลนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆกันเลยค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นบริเวณที่ รอบๆบริเวณนี่นะคะ ก็อยู่ท่ามกลางชุมชน ของหมู่บ้านม่อนจำศีลเนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวสบายๆสไตล์แจ๋มดจะขอ ขึ้นไปถ่ายให้พี่น้องได้ดูกัน ตรงนี้จะเป็นทางบันไดขึ้น วิหารโบราณไม้เก่าแก่ของที่นี่นะคะ ข้างบนนี้จะเป็นหลังคาที่ ทาด้วย สีแดง เป็นไม้เป็นแผ่นไม้ทั้งหมดเลยนะคะตรงนี้จะทาด้วยสีแดง นี้เป็นบานประตู ไม้แบบโบราณที่เปิดออกได้ ทั้งสองด้านนะคะ ก็จะเป็นแกะด้วยลายฉลุ เคลือบ ริ้วด้วยสี ขาวแดงและเขียวนะคะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ตอนนี้สบายสบายสไตล์แจ๋มมดก็ได้เข้ามาในภายใน วิหารโบราณไม้ หลังนี้แล้วนะคะเข้ามาข้างในนี่สวยสวยวิจิตร ตระการตามากๆเลยนะคะ มอง จะถ่ายบริเวณโดยรอบให้ดูนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ บริเวณ ภายในโถง แห่งนี้นี่ จะเป็น ปูด้วยไม้ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้เขา นี่ค่ะ นี่เสาเนี่ยก็จะเคลือบ สบายสบายสใจแต่มดคิดว่าตรงนี้เคลือบด้วยปูด้วยกระเบื้องนะคะ กระเบื้อง เคลือบเสาเอาไว้นะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเข้าไปกราบองค์พระกันข้างในก่อนนะคะ โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องของแจ๋มมดนะคะ ตอนนี้ได้เข้ามา ในพระ วิหารไม้โบราณแห่งนี้จะมีองค์พระพุทธรูปอยู่ ตั้งอยู่3องค์นะคะ แต่สบายสบายสไตล์แจ๋มมดได้สอบถามเกี่ยวกับ พระ ครูบาอาจารย์ลูกวัดในที่นี้ท่านบอกว่าเป็นสมัย พระรูปพระโบราณ ของสมัยยุคพม่านะคะ นี่เลยนะคะ นี่ค่ะ สบายสบายสไตล์แจ๋มดเสียดายมากเลยนะคะเพราะว่าผู้ที่ให้ความรู้กับสบายสบายสไตล์แจ๋มดตรงนี้ ไม่สามารถที่จะอธิบายได้มากเพราะว่าเพิ่งจะเป็นพระที่มาอยู่ใหม่ ก็ได้ ความรู้พอสังเขปเดี๋ยวจะขออนุญาตถ่ายที่ไปที่มาของ พระพุทธรูป3องค์ที่นี่นะคะอันนี้เป็นรูปแบบของ พม่าที่ ท่านได้มาสร้างไว้กันนะคะนี่น่าจะเป็นรูปหลวงปู่ครูบาอาจารย์ ที่ท่านได้มรณภาพไปนะคะ นี่ค่ะผู้ที่ก่อตั้งและสร้าง ร่วมกันสร้างวัดแล้วก็ สร้างองค์พระพุทธรูปก็คือพ่อเลี้ยงมินหมู่ตะกา มินหมู่กุลนะคะ พ่อเลี้ยงมินหมู่กุลเป็นชาวพม่าไทยใหญ่ สมรสกับ แม่เลี้ยงบุญเป็งเชื้อสายไทยใหญ่ไทยยวนชาวบ้านป่าขามเป็นผู้บูรณะ อุปถัมภ์วัดม่อนจำศีลสืบทอดจากพ่อเลี้ยงตังแก่และแม่เลี้ยงอุษาประกาศสิริซึ่งเป็นผู้บูรณะฟื้นฟูวัดม่อนจำศีลแห่งนี้แต่ เริ่มแรกนะคะ ต่อมารุ่นลูกหลานพ่อเลี้ยงโพติดแม่เลี้ยงสวยอิ่งโพติดพันพ่อเลี้ยงศรีรัตน์แม่เลี้ยงสร้อยแก้วโพติดพันก็ได้สืบสานสร้าง เสริมสร้างบูรณะปฏิสังขรณ์วัดมาโดยตลอดนะคะ นี่ค่ะแม่เลี้ยงบุญเป็งมินหมูกุลนะคะ สาธุสาธุเลยนะคะที่ท่านมีส่วนร่วมที่สร้างบูรณะ วัดที่นี้เป็นที่สืบสานต่อกันมา นานหลาย ร้อยปีเลยนะคะอันนี้ก็เป็นภาพ ประติมากรรมฝาผนังนะคะที่ได้เขียนไว้ โดย ชุม พ่อแม่พี่น้องที่เลื่อมใสศรัทธานะคะ ยกตัวอย่างเช่น สาขาทวัชชัยสุปินะและครอบครัวที่ท่านได้ รับ การวาดแล้วก็เอามาติดตั้งไว้ณที่นี้นะคะ นี่ก็เป็น ครอบครัวของคุณแม่ทองใบเปงตันและครอบครัว เขื่อนคำลุนนะคะ วาดไว้ตั้งแต่พ.ศ. 2565 นะคะ เป็นภาพประติมากรรมฝาผนัง สบายสบายสไตล์แจ๋มดคิดว่า ได้เอามาติดไว้ ตามนี้นะคะ สวยงามวิจิตรมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นลายลวดลาย โบราณสถานวิหารไม้แห่งนี้ซึ่งก่อสร้างโดยชาวพม่านะคะ และก็ดูแลบูรณะปฏิสังขรณ์ร่วมกับ พ่อแม่พี่น้อง ที่อยู่ หมู่บ้านม่อนจำศีลนี้นะคะ อันนี้มองออกมาภายในข้างนอก ตรงนี้ ก็จะเป็น ไม้ กระเบื้องนี้เป็นแผ่นไม้เลยนะคะที่มุงหลังคา โบราณสถานวิหารไม้โบราณแห่งนี้นะคะ นี่ค่ะ ทำด้วยแผ่น <laughs> ไม้เลยนะคะปู มุงหลังคาเป็นแผ่นไม้ทั้งหมดเลยนะคะ หาดูชมได้ยากเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็มองลงไป ก็จะเห็น ชุมชนหมู่บ้าน ของชาวบ้านม่อนจำศีลที่นี่นะคะสบายสบายสไตล์แจ๋มดได้ถ่ายให้ดูนะคะ ตรงนี้ก็เป็นบานประตูไม้ เป็นไม้แบบทำเหมือนลูกฟักนะคะ ทรงยาวลงมานะคะ ตรงนี้เลยค่ะ นี่คือบันไดปูนนะคะ โดยที่ ไม่ต้องฉาบด้วยลวดลายอะไรทั้งสิ้นเป็นลักษณะของโบราณเลยนะคะ ที่ทางบันไดขึ้นนะคะ นี่ค่ะสบายสบายสไตล์แจ๋มดได้ถ่ายให้ทุกคนได้ดู อีกครั้งนะคะ สบายสบายสไตล์แจ๋มดจะถ่ายบริเวณโดยรอบ วิหารไม้โบราณตรงนี้ให้ดูเลยนะคะว่า แม้แต่ต้นเสาของเขานะคะ ก็จะเรียงราย นี่ค่ะ วิหารไม้โบราณ แห่งนี้จะมีเสาต้นเสา ที่รองรับอยู่ น่าจะเกือบ100ต้นนะคะ มีประมาณอยู่กับ 50-60 ต้นนะคะ ที่อยู่รองรับวิหารไม้แห่งนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ คือวิหารไม้โบราณ ของวัดม่อนจำศีลนี่นะคะ ดูความสวยสวยสด งดงามวิจิตรการตาเลยนะคะ ด้านบนจะปูกระเบื้อง ใช้เป็นแผ่นไม้ทั้งหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ บริเวณด้านข้างๆของวิหารไม้ โบราณแห่งนี้นะคะ ดูเลยค่ะ สบายสบายสไตล์แจ๋มดจะถ่ายให้ดูเลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ เป็นการสร้างขึ้นมาโดย พม่านะคะ